สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
บนดูนี่ วุ้น
เข้าสู่ช่องอะไรนี่
แต่ช่างขนมบนได้แล้ว
นะคะ <laughs> บรรยากาศยามเย็นเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะทุกคน นี่ เอาขนมมาฝากคุณตา <laughs> เอาขนมมาฝากคุณตา เห็นว่าโฟกัส แล้วเนี่ยข้างหลังอ่ะยังเหลืออีกตัวหนึ่งโฟกัสออกมาแม่ ออกมาแม่ โฟกัสอย่าไปทำน้อง
ไม่เนี่ย
ไปเรา
อยากกินลูกอมอยู่
อยากกินลูกอมอีก
น้ำปลาวนถ้าเหลือมาหยิบด้วยนะ
เหลืออะไรคะ
เหลือลูกอมหนึ่ง
<laughs> เหลือลูกอมหนึ่งอุ้ยสภาพคือแบบหนาซีดหนาเซี่ยวแท้ ขนมวุ้นยังไม่หายจาก
แกะหน่อย ป้าแกะหน่อย
อาการนี้นะคะโฟกัสถือให้ป้าหน่อยสิ
ทำไมจับอย่างนั้นล่ะ
ให้เห็นหน้าตัวเองนะ
ฮัลโหลจิกกู
เฮ้ยลงน้ำกันเลย
ดูเนี่ย
อะลูกอม
เฮ้ยเหมือนไม่เหมือนสีเขียวเลยอ่ะ
ก็สีเขียวอ่อนไง
มา
ปะไปกันเถอะ
สีเขียววัว
ดูน้องหมา <laughs> ปะโฟกัส
จับได้
ไปเร็วนู่นพายไปเล่นน้ำแล้ว
ไปเล่นน้ำด้วย
เดินค่ะ ไปดิเดิน เดินฝั่งนู้น
ว่าอยากวิ่งน้ำกับเพื่อน
<laughs> ไปเล่นน้ำกับควาย โอ้
ลงไป ลงไปกับมันเลย
<laughs> อะไรมานี่ มาดูควายดิ ควายขึ้นแล้ว โฟกัสดูไม่ทันละ ควายขึ้นแหละ น้ำขึ้นสูงมากนะคะทุกคนตอนนี้ วัดได้3 เมตร 10 3 เมตร 10ถ้า4 เมตรก็จะขึ้นถึงตรงนี้เลยถึงควายที่ยืนอยู่เลย
ตรงนี้สวยจังเลยอ่ะ
ตรงไหนสวยเอ่ย
ตรงนั้นสวยจังเลยอ่ะ
ตรงไหนคะ
ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นสวยจังเลย
<laughs> ตรงนั้นสวยเหรอ งั้นเราก็ไปสิปะไปไหม
ไม่ ไปเชิญน้องก่อน
ไปทำอะไรตรงนู้น
ตรงนั้นไปดูบ้านก่อน
ไปดูบ้านโฟกัสบอกว่าอยากเดินเล่นนะคะขนมวุ้นก็เลยมาเดินกับเขา ฝนตก ฝนตก ฝนตกแบบทุกวันเลยแก้วมังกรก็เลยสุกช้าค่ะ แต่พอสุกก็คือพร้อมกันเป็น10 ลูกเลย ตรง ไปไหนคะ
ไปเดินเล่น
ตาไปแล้วเด้เดี๋ยวเขาก็จะกลับบ้านกันแล้วเด้
มา
เด็กงอแง โกโกวาโกโกวาโฟกัสใส่มา2 ปี3 ปีแล้วนะคะ หนูว่าจะซื้อให้เขาใหม่อยู่เพราะว่ามันนานแล้ว นานแล้ว ตอนนี้หนูใช้กล้อง iPad ถ่ายนะคะทุกคนก็จะงงๆ <laughs> ก็จะงงๆว่าที่จริงกล้องมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าก็ชอบมองตรงนี้ นี่ ไปฝั่งนู้นปะ อู้ดูท้องฟ้าค่ะทุกคน
ทำไมมันน้ำ
นี่นกไปแล้ว
สูง
เห็นปะ
ทำไมน้ำสะอาดอ่ะ ทำไมน้ำสะอาด
น้ำไม่สะอาดค่ะน้ำขุ่น
ทำไมน้ำตรงนี้สะอาดอ่ะ
ไม่สะอาดน้ำขุ่น
นี่ทำไมตรงนี้
แปลกเนาะเราโอ้เพราะว่าเราเดินตรงนี้ต้นไม้
ทำไม
มันสูงกว่าเรา
น้ำสะอาดจังเลยอ่ะ โอ้ตรงนั้นน้ำสกปรก
มันอยู่ที่เดียวกันนะ ไป กลับ ค่ำแล้ว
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 ป้าวนมาหนูยังไม่ได้เดินเล่นเลยนะ
วันนี้เรามาช้าเกินไปค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเร็วกว่านี้แต่ว่าฝนมันตกตอนแรกขนมวุ้นว่าจะมาเร็วกว่านี้แต่ว่าฝนมันตก ก็เลยพากัน ออกมาช้าค่ะทุกคน นี่น้ำพ่อขนมวุ้นใส่ไว้แล้วเรียบร้อยเราเอาปลา
มันมีฟองอ่ะฟองเยอะจังเลยอ่ะ
ไปถามตาดิไป ไปถามตานะทำไมมันถึงมีฟอง <laughs> ทำไมมันถึงมีฟองคะ อยู่ข้างๆ
เอามันมาตรงนี้หรือเปล่า
โฟกัสเอาหัวหนูไป ใส่อะไรมาทำไม เย็นนี้สระผมด้วย
โอเค
โอเค เดินดีๆค่ะ หนูใช้เป็นแบบว่า
พี่อันเพื่อนดู ดูให้เพื่อนดู
โอ้ย <laughs> ให้คุณลุงคุณป้าดูไม่ใช่เพื่อนๆไม่ได้อยู่โรงเรียนโฟกัสเล่น
ให้อยู่ นะ นี่
โอ้ย <laughs> จากอีหยังของเพิ่น ล็อก AE คืออะไรนะ ล็อกหน้าเหรอ <laughs> หนูก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยสิไม่ค่อยได้ใช้ iPad แต่ว่าตระกูลไอ้นี่ดีนะคะหนูก็อยากแบบว่า อยากมี iPhone ไว้ถ่ายคลิปกับเขาอยู่ดิแบบว่าภาพสีมันสวยแล้วมันก็นิ่งอะนะ
พวกเราใส่ตัวสองคนละเลย
ผู้บ่าวที่ไหนไม่มีหรอกโอ๊ย
พวกก็เป็นรถเปล่า
มันน่าจะเป็นแบบว่าคนเขามาไอ้นี่โฟกัสก็เลยเรียกผู้บ่าวปะ
จับมือ หนูให้อันนี้ดู เห็นไหม เห็นไหมเยอะเลย เยอะเลย
นี่ค่ะ <laughs> โฟกัสอยากให้ดูก็คืออันนี้ ปาล์ม คนโดนมดกัดค่ะ ฝั่งนี้โฟกัสเดินฝั่งนี้ฝั่งนู้นน้ำมันไอ้นี่ อะไรหายอีก
หายแล้ว หายแล้วใส่ที่มันไม่ได้แล้ว
<laughs> หายแล้วหายแล้วก็คือไม่มีน้ำมูกดิ
ตัวนี้ เหมือนกระสุนเลยอ่ะ
กระสุนยังไง
ตัวสูงไหมบ้าวุ้น
สูงแต่นั่งดีๆรถจะล้ม โฟกัสอย่าเล่นค่ะของกินห้ามเล่นจะกินก็กิน
ให้ขนมสิ
อิ่มข้าวแล้วค่ะ
หนูห้าม
อิ่มข้าวไม่ใช่หิวข้าว อิ่ม
อิ่มแล้วก็แม่ให้เป็นด่าสิแต่แม่ก็ด่า
โอ้ย ด่าอะไรอะ
ด่าแม่ไง
แต่ว่า ตอนนี้เรา ก็กำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน
เบานุถอดรองเท้าแต่หนูให้แม่มากับ
ถ้าใครที่มาทันไลฟ์สดก็จะเห็นน้องขนมวุ้นพาไปดูต้นฝรั่งนะคะ มี FC ใจดีท่านได้ส่งต้นฝรั่งหลายพันมากเลยค่ะ มาให้ปลูกนะคะ จะปลูกในอันกันแท่เนาะกันแท่เห็นบ่ละกันแท่นี่ค่ะ นี่กันแท่ตรงนี้นะคะ ทุกคน <laughs> คุณแม่ก็คือ <laughs> ถางกันแท่เนาะถางกันแท่ จะว่าให้พาไปดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าเผื่อแบบว่า คนที่ไม่ได้มาดูในไลฟ์สดเนาะจะได้เห็น โอ้ย ก็จะว่าหนาคอยคือ หน้าขนมวุ้นซีดจัง ช่วงนี้เป็นคนป่วยค่ะ ไอ้โยเกือบโดนต่อย อย่าต่อยเราเลยนะอ๋อเจ้า แค่นี้ข้าก็เจ็บแล้ว <laughs> ต่อไปหนูว่าน่าจะได้โลกันแทออกอยู่เด้อเพราะว่าหญ้าเฮานั่นก็ปลูกมาแบบว่าหลายปีแล้วนะ หลายปีแล้วก็โละๆแล้วก็ปลูกของผลไม้ปลูกอิหยังไว้ใส่นี่นะคะทุกคน นี่ อันแทนี้เลยปลูกยาวนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน6ต้นนะคะแล้วก็มีหลายพันธุ์มากแต่ขนมวุ้นจำชื่อพันธุ์ไม่ได้ต้องอ่านเอานะคะทุกคน นี่อันนี้พันธุ์ เฟิน หงมี่ <laughs> บ่ฮู้ว่าอ่านถืออ่านบ่ถือให้แต่อ่านอันนึงแบบ ซับจีนบ่ค่อยถืออยู่ อันนั้น หงจ้วนซื้อบ่ ดูแบบไกลๆนะบ่ได้เข้าไปดูนะคะ แต่ขนมวุ้นก็ยังไม่ได้หาข้อมูลนะว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็มีพันธุ์แตงโมใช่มีพันธุ์แตงโมด้วย มีพันธุ์แตงโมแสดงว่าต้องไปแบบเป็นสีแดงเนาะข้างในเนาะ อ๋ออันนี้พันธุ์เดียวกันหงจ้วนสือ แล้วก็มีเหมือนจะมี ที่มันมีพันธุ์ หงเป่าสือ มันจะมีแตงโมอีกเนาะต้นหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะคะ อ๋อใช่อันนี้ก็แตงโม มันจะมีบางต้นที่มันแบบว่าเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะทุกคนอุ้ยตรงนี้แสงสว่างดีจัง <laughs> อยู่ตรงนู้นมืดมากเลย ตึ๊ดนี่นะ <laughs> ตัวน้อยเขาจะว่าตัวน้อย เหมือนจะตัวใหญ่แต่ก็ตัวน้อยเหมือนจะตัวน้อยแต่ก็ตัวใหญ่ หรือเปล่า ตะแดงอุ้ย <sighs> หนูไม่ได้มาที่ทุ่งนา หลายวันมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าไหนจะฝนตกน้องไม่สบายก็คือไม่อยากโดนไอฝนค่ะ ไม่อยากโดนไอฝนก็เลย ไม่ค่อยได้แบบว่าแวะเข้ามาเที่ยวที่ทุ่ง วันนี้ตอนแรกว่าจะมาเร็วๆหน่อยมาแบบว่า มารับอากาศอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ก็คือ <laughs> ฝนตกค่ะฝนตกบ่อยด้วยความที่พายุเข้าเอยอะไรเอยเนาะแล้วก็กังวลเรื่องแบบว่า ไอ้นี่ด้วยทางด้านชายแดนนะคะทุกคน เมื่อวานนี้คุณแม่ก็สั่งให้หนู ซักเสื้อผ้าด้วยความที่มันมีข่าวแว่วๆออกมาใช่ไหมหนูก็เลยซักเสื้อผ้าประมาณแบบว่า อู้ค่ำแล้วแหละ4 โมง 5 โมง <laughs> ซักเสื้อผ้าของคุณแม่แล้วหนูก็ซักของหนูไปแล้วก็เมื่อวานนี้เก็บห้องด้วยตอนแรกเมื่อวานก็ว่าจะมาถ่ายคลิปแต่ว่าก็เก็บห้อง ก็เลยไม่ได้แวะมาถ่ายคลิปนะคะทุกคน ตะเดง <laughs> สู้อยู่ สู้อยู่เด้อเขาว่า สู้อยู่เด้อเดี๋ยวหนูจะต้องเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ยังไงก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ตอนนี้ทุ่งหญ้า ใช่แล้วบ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนฝากเข้ามาดูเป็นกำลังใจคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะถึงหนูจะตอบคอมเมนต์ช้าแต่หนูก็จะพยายามตอบนะคะทุกคนรอกันด้วยนะ บ๊ายบาย ค่ะ